สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำขาเราเพาะไม้มาแล้วขาเนี่ยเดี๋ยวเราทำ มาผ่าแล้วก็ทำเฟรมแบบนี้กันนะครับเป็นเฟรมที่ลักษณะเหมือนโซฟาอย่างเงี้ยนะครับซ้ายและขวาวันนี้ทำเฟรมตัวนี้ประกอบกันโดยใช้มีโต๊ะวันนี้เอาโต๊ะงานไม้อเนกประสงค์ที่ร่วมกับบอสตัวนี้มาบ้างนะครับในคลิปจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเข้าไปติดตามกันเลยครับแต่ว่าวันนี้ มีแฟนคลับทักท้วงมานะครับว่าเวลาทำงานเนี่ยบอกด้วยว่าไม้อะไรไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้สักนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่คลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะมีบอกว่าไม้สักที่เป็นขนาด ทั้งหมดเนี่ยเป็นขนาด1นิ้ว1นิ้วความหนาคูณ4นิ้วกว้างแล้วก็ความยาวเนี่ย2เมตรหรือว่า6ฟุตครึ่งตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ไม้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับราคาตัวนี้ถ้าซื้อไม่ถึง10แผ่นก็แผ่นละ300แต่ถ้า ตั้งแต่10แผ่นขึ้นไปผมก็จะลดเหลือแผ่นละ280แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้มีอยู่ เยอะพอสมควรแต่ก็เริ่มมีคน มาอุดหนุนกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ร้านเราได้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ เราที่เพาะไม้ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่แกะแล้ว เมื่อวานที่กาวผสม hardener ก็จะแข็งเป๊กเลยทีนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราไปใช้โต๊ะที่เป็น multifunction ของ บอสตัว 254 GTS 254 ตัวนี้กันบ้างตัวนี้จะมีความสมบูรณ์แบบตรงที่ว่าเนี่ยครับโต๊ะนี้เรามาทำงานบนโต๊ะตัวนี้กันบ้างไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับ นี้เท้าแขนใช่ไหมครับที่ผมทำไว้เมื่อวานนี้ เดี๋ยววันนี้จะทำขา ตามที่บอกเดี๋ยวผมจะทำขาเป็นลักษณะทรงลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ45 คูณ 45อันนี้เพาะไม้ไว้แล้วเดี๋ยวมาผ่าไม้ออกนะครับ ทีนี้เมื่อวานไม่ได้เอาเช็ดกาวออกกาวจะแข็งนะครับเดี๋ยวผมจะเอากบใสอันนี้ฮะมีปากกาสักตัวนี่นะครับ เราล็อกไว้เดี๋ยวผมจะเอากบใสปรับให้เรียบสักด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวใสออกนิดนึงนะครับ นะครับเราก็ปรับตรงนี้สักหน่อยให้เรียบนะครับ เนี่ยฮะมีกบมีอะไรเงี้ยมันถ้าเป็นกบมันก็คือเก็บงานเล็กๆน้อยๆดีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรียบด้านหนึ่งแล้ว ครับสำหรับของเขาเนี่ยก็มีรั้วมาให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับโต๊ะผมทำให้ก็ใช้รั้วเขาก็ได้หรือว่าถ้าเดี๋ยวเราซอยไม้ใหญ่หน่อยถ้าเราจะไม่ใช้รั้วของเขาก็ออกเดี๋ยวเราใช้รั้วของเราก็ได้ที่ผมทำโต๊ะตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราซอยสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ผมซอยครึ่งหนึ่งอย่าลืมนะครับมีตัวพุสติ๊กดันไม้ซะหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะตัวนี้ช่องเล็กนะครับ ไปเลยเมื่อกี้เราใส่ด้านข้างนี้ออกไปด้านหนึ่งให้เรียบ แล้วก็ใช้รั้วชนเลยนะครับ ครับก็ได้ขาสี่ขาแล้วนะครับ เวลาเราไปซอยเนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะดูเรียบแต่จริงๆมันจะเป็นรอยฟันเลื่อย นะฮะให้ดูนะฮะเห็นไหมครับ จะเป็นลอนๆฟันเลื่อยแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไป เข้าเครื่องรีดหรือว่า planer เก็บเนี่ยมันจะเร็วนะครับแบบเนี้ย ครับอันนี้เดี๋ยวเราก็มาตัดความยาวตัดความยาวเนี่ยถ้าเราจะใช้รั้วตัดของเขาก็ได้หรือว่าจริงๆผมก็มีถาดให้ไปด้วยนะครับถ้าอยู่ในชุดนี้นะครับ ก็มีถาดด้วย ครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้ ตัว cross cut ของเขาก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวตัดหัวไม้ก่อน ครับเดี๋ยวผมจะตัดความยาวตรงนี้ที่60เซนนะครับเป็นขาของตัว ที่เราจะใส่เท้าแขนด้วยนี้เราก็ใช้รั้วตัดตรงนี้ก็ได้นะครับถ้ายังจะใช้รั้วอยู่เราก็ชน stopper ฝั่งนี้ก็ได้เราเอาตัวนี้เป็น stopper แต่ว่าเราหาไม้ชนไว้เพราะว่าเวลาเราตัดขาดตรงนี้จะได้ไม่มีพื้นที่อับเราก็ดึงไม้ออกได้ นะครับตรงนี้ผมตั้ง stopper ไว้แล้วไปเลย ครับผมตัดขาสองขาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีพนังนะครับอย่างนี้มันก็จะออกมาทรงนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะเข้าเดือยนะครับเป็นเดือยกลมก็อยู่แล้วครับสบายๆเฟรมเนี่ยบนล่างข้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวใช้เดือยกลม10มิลนะครับ3รูตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเสมอนอก เพราะฉะนั้นถ้าใช้จิ๊กเดือยกลมรุ่นนี้มันจะดีตรงที่ว่าเสมอนอกเดี๋ยวชนแป้น ฝาประกับมันก็จะเรียบหน้าครับถ้าเกิด center ถ้าชน center อย่างเดียวมันจะมีรุ่นสีฟ้าแต่ถ้ารุ่นนี้มันเสมอนอกได้นะครับจะใช้รุ่นนี้ อันนี้มีกระพี้นะครับอันนี้อยู่ด้านนอกด้านนอกอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชนแล้วก็เสมอนอกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ใส่เดือย ทีนี้ ความสูงเนี่ยถ้าเป็นพื้นเก้าอี้ก็คือ45จากพื้นถึงขาแต่เดี๋ยวผมมีเบาะอีก10เซนก็ลบไปก็ตรงนี้ก็เหลือ35เซนนะครับบวกเบาะอีก10เซนก็เป็น45ถ้าอย่างนั้นตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นี่35เซนถึงขอบนะครับแล้วเราก็ทำการเจาะเดี๋ยวผมใช้ stopper ตัวนี้ความยาวดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเจาะเดือย3รูนะครับเดือยกลมนะครับแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเป็นด้านเสมอ ขอบผมก็อาจจะเอาด้านแป้นนี้ชน ส่วนด้านหน้านี่ด้านบนที่เป็น stopper ผมเอาชนด้านนี้ก็แค่นั้นเองด้านและเลื่อนชนอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็บีบ clamp ไว้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เรามี stopper ตามชุดนี้จะมีให้นะฮะ10 มิลนี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ ประมาณกึ่งกลางไม่เป๊ะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ นะครับ เราจะได้อย่างนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เจาะอีกฝั่งหนึ่งบีบปากกาพร้อมกันไปเลยก็ได้นะครับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็เอา stopper ชนอันนี้ด้านนอกที่จะให้เสมอก็เอาด้านหน้า stopper ชนแค่นั้นเองนะครับชน stopper สองด้านคือเราทำ mark เอาไว้ว่าเราจะเอาด้านไหนนะครับเป็นด้านหลักนะครับ ตรงนี้เป็นระยะรูแรกนะครับตรงนี้ขอบของชิ้นงานตรงนี้ที่ผมบอกว่าระยะที่ยาว35เซน ตรงนี้รูแรกจะต้องลงตรงนี้นะครับนี่ center นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายระยะนะครับ ตรงนี้ stopper ตัวนี้เอาไว้ที่เดิมนะครับอย่าแก้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันเสมอกันนะครับ แต่ว่าด้านนี้เดี๋ยวเราออกนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนออกไป เปลี่ยนเป็นตัวยาวเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้เรามีตัวยาวไปให้ด้วยนะครับถ้าก็เปลี่ยนตัวยาวสมมุติเราจะเกาะที่ความยาวเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เอาละครับใส่เข้าไปเสร็จแล้วตัว stopper เราใส่เข้ามาตรงนี้นะครับ ครับรูแรกตรงนี้นะครับ center ผมก็เอาตัวชนตัวนี้นะครับเลื่อนมาชนด้านล่าง เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเจาะ ที่ stopper ตัวนี้เดียวกันเลยนะครับชนอย่างนี้ใช้ stopper ชน ครับอันนี้ชน stopper นะครับเลื่อนมาชนตรงนี้เดี๋ยวเราบีบ clamp ไว้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเจาะ3รูนะครับ ระยะรู1นิ้วนะครับระยะพิษเพราะฉะนั้นเจาะช่วงไหนก็ได้นะครับทั้งหมด เอาละครับตรงนี้ ส่วนด้านบนเดี๋ยวผมเจาะแบบทะแยงนะครับผมจะใช้ตัวที่เรียกว่า ตัวหาศูนย์เจาะหาศูนย์อย่างเงี้ยนะครับ มันจะง่ายกว่าในกรณีที่เรา จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับเราใช้ตัวนี้เลยนะครับ ครับเขาจะมีหมุดแหลมๆตรงนี้นะครับเราก็เสียบนำไปก่อนนะครับอันนี้เป็น10 มิลผมให้ไปมีทั้งหมด6 8 10 3ไซส์เลยครับเดี๋ยวเราเสียบไปก่อน อย่างเงี้ยนะครับครับอันนี้ผมวางเสมอหน้าโต๊ะเอาขอบเสมอนะครับ แล้วก็วางเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็แค่ตอกปั้งลงไปให้มันเป็นรอยนะครับแล้วเราก็มาเจาะ หรือจะใช้แคมก็ได้ครับบีบให้มันเป็นรอยไว้เฉยนะครับแล้วก็แกะแคมออกนะครับมันก็จะมีรอย2จุดเห็นไหมครับเนี่ย คือตำแหน่งที่เราจะเอาไปเจาะนะครับ ครับตำแหน่งตรงนี้ก็อันนี้หัวเกสรนี่มันจะง่ายนะครับจิ้มลงไปเลย ครับเดี๋ยวเราจะลบมุมอันนี้เป็นเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้นะครับฝั่งนี้เราติดตั้งได้เดี๋ยวผมจะลบมุมด้วยอันนี้เป็น trimmer ของบอสนะครับ ครับสำหรับโต๊ะตัวนี้เนี่ย เราติดเราเตอร์ด้วยนี้เนี่ยเราใช้จิ๊กซอว์สำหรับซอยโค้งตัวนี้ก็มีจิ๊กซอว์ด้วยนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามี T35 ตัวนี้รองรับเช่นกันนะครับมีครบมีปากกา มีเราเตอร์มีจิ๊กซอว์อย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็มีเลื่อยให้เลย ครับเดี๋ยวเราก็ใส่เดือยลงไปเลยนะครับ นะครับจะเห็นร่องกาวใช่ไหมคือเขาจะมีเกลียวกาวก็จะลดลงมาตรงเม็ดเม็ดตุ่มๆนะคือให้ร่องกาวอยู่นะครับตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย ครับเราใช้แคมบีบแล้วเราขยับอย่างเงี้ยมันจะเข้านะครับ ถ้าเกิดบีบอัดเข้าไปตรงๆแรงไม่พอเราขยับช่วยอย่างเงี้ยครับเนี่ยผมขยับแน่นเลยเดี๋ยวใช้ เดี๋ยวเราเอามาเช็ดกาวนิดนึงนะครับ นะครับ ก็จะเสมอในตามที่เราใช้จิ๊กชนเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะเสมอเรียบกัน แคมพวก quick release แบบนี้ก็พอได้นะครับอัดพอตึงๆมือเอาไว้นะครับเดี๋ยวอัดทิ้งไว้อย่างเงี้ย พอได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็แกะกันก่อนนะครับอันนี้ เมื่อวานประกอบทิ้งไว้นะครับเช้าก็มาแกะออกจากกันนะครับ อย่างนี้นะครับก็จะได้แล้วอันนี้ผมจะทำเป็น ผมตั้งใจจะทำโซฟาเนี่ยนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นเท้าแขนชุดแผงเนี่ยจะมีซ้ายขวานะครับ ตรงเมื่อวานที่ผมทำเนี่ยสิ่งที่ท่านควรระวังนิดนึงผมเองผมก็พลาดเหมือนกันรีบเจาะเมื่อวาน จริงๆตรงนี้ผมเจาะเหมือนกันทั้งสองฝั่งขาเนี่ยตรงนี้ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับรูตรงนี้ผมไปเจาะเหมือนกันพอมาประกอบมันประกอบไม่ได้ผมก็เลยอุดใช้เดือยอุด นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็เอาเดือยจริงที่ผมอธิบายคือเอาเดือยอุดเนี่ยเอาไม้เขาแล้วก็เจาะเป็นเดือยแล้วตอกอุดมันจะดูเหมือนนะครับแต่อันนี้ผม ขอผ่านไปเร็วนิดนึงนะครับตรงนี้แต่ก็อุดเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ครับเสร็จแล้วเนี่ยเราวันนี้คลิปนี้เนี่ยเราได้แผงข้างซ้ายขวาแล้ว นะครับชุดหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเป็นพื้นนั่ง แล้วก็มีพิงหลังอย่างนี้กันในคลิปหน้าก็ติดตามเราต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม